ตอนที่ 169 ภาพแผนที่ภูเขาแม่น้ำ 1 คำกล่าวเปิดงานโปรดถนอมคุณค่าและใช้เวลาให้คุ้มค่ามากที่สุดกับภาพวาดของสำนัก บำเพ็ญเต๋าที่อยู่เบื้องหน้าของพวกท่านในขณะนี้ พวกเขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อต่อสู้จริงๆหรือหลี่ฉางโซ่เงยหน้าขึ้นและมองไปที่เมฆดำขนาด ใหญ่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของท้องฟ้าและเมฆสีขาวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเขาสัมผัสได้ ถึงลมปราณของพวกมัน ว่ากันตามจริงเขาเกือบจะหนีแล้วหลี่ฉางโซ่ยังเคยนึกถึงพาดหัวข่าวในหนังสือพิมพ์เล็กๆที่ไม่มีอยู่ในโลกบรรพกาล โศกนาฏกรรมการต่อสู้ครั้งใหญ่กำลังปะทุขึ้นในระหว่างการประชุมแหล่งกำเนิดสามสำนักบำเพ็ญ เต๋าสามสำนักยิ่งใหญ่กำลังผลัดกันโจมตีไม่รับรองว่าจะไม่มีคนบาดเจ็บล้มตายและเหตุผลที่หลี่ ฉางโซ่อยู่ก็เพราะว่าเหล่าเซียนจากสำนักบำเพ็ญเต๋าฉานได้บินออกไปก่อน คนผู้นี้สวมมงกุฎมุกและรองเท้าปักหุ้มข้อสูงในขณะที่แต่งกายด้วยเสื้อคลุมสีขาวที่มีเมฆ มงคลและกระเรียนเซียนปักอยู่บนนั้นแขนเสื้อกว้างของเขาปลิวสะบัดไปตามแรงลมและดูเหมือน ว่าจะมีทั่วทั้งจักรวาลอยู่ภายในนั้น ศิษย์ด้านล่างมองเห็นใบหน้าของนักพรตเต๋าผู้นี้ไม่ชัดจึงรู้สึกได้เพียงเลือนรางว่าเขาเป็นนักพรตเต๋าวัยกลางคนในเวลานี้เขาบินออกจากด้านที่มีเหล่าเซียนจากวังอวิสวีจำนวน60คนยืนอยู่แล้วก้าวไป ข้างหน้า 2-3 ก้าวจนถึงตำแหน่งตรงกลางแล้วยิ้มให้บรรดาเซียนของสำนักบำเพ็ญเต๋าเจี๋ยก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงชัดเจนว่าศิษย์น้องชายและหญิงแห่งสำนักบำเพ็ญเต๋าเจี๋ยไฉนถึงก้าวร้าว เช่นนี้พวกเจ้ามาทำอันใดกัน เขาจะสู้จริงหรือหลี่ฉางโซ่ถอนหายใจในใจและแอบเอายันพิเศษ2แผ่นออกมา จากนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงหัวเราะดังมาจากหมู่เมฆมืดดำของเหล่าเซียนแน่นอนว่า พวก เรามาที่นี่เพื่อร่วมสนุกศิษย์พี่กวงเฉิงจือช่วงนี้ท่านเป็นอย่างไรสบายดีหรือไม่เจ้าคะ เวลานั้นสตรีในชุดกระโปรงเทพธิดาหลากสีสันก็บินออกมาจากก้อนเมฆและโค้งคารวะให้กวงเฉิงจือ สตรีผู้นั้นไม่ได้ใช้พลังเวทปกปิดใบหน้าและกลิ่นอายลมปราณแท้จริง นางมีรูปร่างโปร่ง เพรียวเส้นผมยาวถูกมัดเป็นหางหงเฉียงใบหน้านางงดงามล้ำเลิศจนจันหลบโฉมสุดา มวล พกาละอายนางหมู่มัจฉาจมวารีเหล่าปักสีตกนภาหนึ่งทว่าเมื่อเปรียบเทียบกับรูปโฉมสครานของ นางแล้วสิ่งที่ทำให้บรรดาผู้ฝึกบำเพ็ญประหลาดใจมากยิ่งขึ้นก็คือฐานพลังปราณลักษณะท่าที และอัครเต๋าของนาง กวงเฉิงจือยิ้มแล้วกล่าวออกมาทันทีว่าขอบใจศิษย์น้องจินหลิงที่ห่วงใยถามถึงข้าเป็นศิษย์ของวังอวิสวีข้ามาที่นี่เพื่อมาคารวะท่านอาจารย์อาสาม กล่าวจบกวงเฉิงจือก็โค้งคำนับไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้บรรดาเซียนจากสำนักบำเพ็ญเต๋าฉานนับ10คนที่อยู่ด้านหลังเขาทั้งหมดก็เดินตามหัวหน้า12เซียนจินมาทักทายพวกเขาด้วย น้องจินหลิงหรือคือจินหลิงเซิ่งหมู่สองเป็นหนึ่งในศิษย์หลักชั้นใน4อันดับแรกของสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียในขณะนั้นนางก็กระทำการคารวะเฉกเช่นเดียวกันพลางกล่าว ในนามของศิษย์แห่งสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียขอน้อมคารวะท่านอารองเจ้ากะในขณะนั้น บรรดาเซียนนับพันจากสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียซึ่งอาจมีจำนวนถึง 2,000 คนล้วนหันหน้าไปทางภูเขาคุนหลุนแล้วโค้งคารวะพร้อมกัน บรรดาเซียนหลายคนจากสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียล้วนถอนหายใจในใจ เมื่อกล่าวถึงด้านมารยาทนี้ศิษย์ของสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียนั้นด้อยกว่าศิษย์อาวุโสของ สำนักบำเพ็ญเต๋าฉานมากนัก พวกเขาคิดไม่ถึงว่าจะได้เห็นศิษย์ของปรมาจารย์จอมปราชญ์ทำการคารวะให้ปรมาจารย์ จอมปราชญ์ผ่านอากาศจากระยะไกลหลี่ฉางโซ่ซึ่งอยู่ด้านล่างพลันแอบพยักหน้าลับๆวันนี้เขาไม่ได้ไปที่นั่นอย่างไร้ประโยชน์ วัฒนธรรมของสำนักบำเพ็ญเต๋าฉานมีประโยชน์อย่างยิ่งต่อเต๋าของเขาจริงๆหลี่ฉางโซ่รู้สึกโล่งใจเล็กน้อยเมื่อเห็นผู้คนบนท้องฟ้าโค้งคารวะให้กันเช่นนี้ การประชุมแหล่งกำเนิดสำนักบำเพ็ญเบ็ดเตานี้น่าจะเป็นส่วนเชื่อมต่อให้สำนักบำเพ็ญเต๋าเจริญรุ่งเรืองต่อไป นอกจากนี้ความขัดแย้งระหว่างสำนักบำเพ็ญเต๋าฉานและสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียนั้นหาได้ใหญ่โตไม่ ในขณะนี้มีความแตกต่างเพียงอย่างเดียวคือความขัดแย้งในด้านแนวคิดหลักคำสอนของสำนัก แน่นอนว่าเวลานี้สถานการณ์ระหว่างทั้งสองฝ่ายยังไม่มั่นคงนักหากทั้งสองฝ่ายสามารถ ต่อเพลงและร้องเล่นเต้นรำกันสามได้นั่นก็จะพิสูจน์ได้ว่าทั้งสองฝ่ายไม่เป็นปฏิปักษ์ต่อกันเมฆบนท้องฟ้ากวงเฉิงจือกล่าวออกมาขณะที่ยืนอยู่เหนือเมฆบนท้องฟ้าวันนี้เป็นการ ประชุมแหล่งกำเนิดสามสำนักบำเพ็ญเต๋าซึ่งจัดโดยสามสำนักบำเพ็ญเต๋าแห่งดินแดนเทวมัชฌิมาศิษย์น้องชายและศิษย์น้องหญิงทุกคนล้วนมาอยู่ที่นี่ทั้งหมดหรือไม่ จินหลิงเซิ่งหมู่หัวเราะเบาๆและบัดนั้นก็ดูเหมือนว่ามวลหมู่บุปผาหลายร้อยดอกจะเบ่ง บานบนท้องฟ้าคล้ายกับว่าร่องรอยของอัครเต๋าจะสามารถส่งผลต่ออารมณ์ของผู้คนได้ เป็น เหตุให้เหล่าศิษย์หลายคนที่อยู่ด้านล่างซึ่งมีระดับฐานพลังปราณได้กว่าล้วนเปิดเผยรอยยิ้มโง่ๆออกมา จินหลิงเซิ่งหมู่ยิ้มและกล่าวว่ามาถึงน้อยกว่า3 ใน 10 ส่วนเท่านั้นศิษย์พี่เจ้าได้ไปเชิญ ศิษย์พี่ใหญ่ของเราแล้ว โอ้กวงเฉิงจะยิ้มเมื่อได้ยินเช่นนั้นไม่คิดมาก่อนว่าอาจารย์อาสามจะให้ความสนใจ จริงจังกับเรื่องนี้มากขนาดนี้ในขณะนั้นจินหลิงเซิ่งหมู่พลันคลี่ยิ้มช้าๆโดยเอ่ยวาจาเพิ่มเติมขณะ ที่อดคิดไม่ได้ว่านางถูกเจ้ากงหมิงลากออกมาจากถ้ำได้อย่างไร ในขณะนั้นเจ้ากงหมิงทำการสาบานบางอย่างอย่างเคร่งขรึม มีโอกาสที่ศิษย์ของจอมปราชญ์เทพสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินจะปรากฏขึ้นแน่นอนแม้คนของ สำนักบำเพ็ญเต๋าเจียของเราจะไม่สามารถเข้าร่วมได้ถึงครึ่งแต่เราก็ต้องแน่ใจว่าพวกเขาจะมา ปรากฏตัว 2-3 ส่วนใน 10 ส่วน เช่นนั้นจึงมีสถานการณ์อย่างที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้ กวงเฉิงจือพยักหน้าช้าๆโดยไร้คำถามใดๆเพิ่มเติมขณะก้มหน้าลงและกล่าวอย่างเฉยเมย ว่าขอเชิญบรรดาผู้ที่มีส่วนร่วมในการจัดการประชุมในวันนี้ก้าวออกมาข้างหน้า ทันทีที่กล่าวจบบุรุษ3คนและสตรี2คนก็บินขึ้นไปในอากาศแล้วตามมาด้วยสตรีชรา5คนพวกเขาล้วนเป็นเจ้าสำนักของสำนักจินกงสำนักเซียนเซียวเหียวเหาเหยาและสำนักอื่นๆจากนั้นก็มีหลายร้อยร่างพุ่งทะยานออกมาจากทางด้านหลังพวกเขาทั้ง5ทันทีซึ่งพวกเขา ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นเจ้าสำนักเซียนต่างๆภายใต้3สำนักที่มีอยู่ในยามนี้ คนเหล่านั้นโค้งคำนับในอากาศซ้ำและซ้ำเล่าแต่เนื่องจากพวกเขายังไม่เคยฝึกฝนมาก่อน จึงดูไม่เป็นระเบียบเท่าใดนัก ไม่นานร่างดุจเทพธิดาก็บินมาจากทั่วทุกทิศทางชุดของพวกนางพลิ้วไหวไปตามสายลม ใน ขณะที่นิ้วเรียวยาวของพวกนางก็กวัดแกว่งไปมาอย่างนุ่มนวลขณะที่โปรยผงและกลีบบุปผาที่เปียก ชื้นในอากาศ ทันใดนั้นพลันมีเสียงกลองและดนตรีดังขึ้นระหว่างสวรรค์และปฐพี บรรดาศิษย์และคนที่อยู่ริมทะเลสาบต่างก็ลุกขึ้นยืนคำนับให้ท้องฟ้าภาพนั้นวิจิตรการ ตายิ่งนักเมื่อเห็นว่าทะเลสาบด้านล่างแคบเกินไปจีนหลิงเซิ่งหมู่จึงกล่าวว่าศิษย์พี่กวงเฉิงจือ ใหญ่ เราไม่เพียงแค่อยู่บนก้อนเมฆเท่านั้นอย่าทำให้บรรดาศิษย์น้อยเหล่านั้นหวาดกลัวไปเลยเจ้าค่ะ กวงเฉิงจือพยักหน้าเห็นด้วยส่งผลให้เซียนทั้งสองจากทั้งสองสำนักบำเพ็ญเต๋านั่งขัดสมาธิ บนก้อนเมฆในขณะที่บรรดาศิษย์จากสำนักต่างๆทางด้านล่างล้วนรีบย้ายเกาะอมตะสองแห่งที่ ลอยอยู่ด้านบนแล้วเปลี่ยนให้กลายเป็นแท่นสังเกตการบนท้องฟ้าเพื่อไม่ให้บรรดาเซียนจากทั้ง สองฝ่ายต้องลอยอยู่กลางอากาศ แต่หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็เผชิญปัญหาบางอย่าง วังอวิเกาะเต่าทองเกาะเผิงไหลและอื่นๆล้วนถือเป็นสถานที่ของนักพรตเต๋าของ ปรมาจารย์จอมปราชญ์และโดยไม่คำนึงถึงระดับฐานพลังปราณของพวกเขาเหล่าสำนักเซียน จากสถานที่เหล่านั้นก็คือเหล่าเซียนต้นกำเนิดของวันนี้ตามแผนเดิมของการประชุมแหล่งกำเนิด สามสำนักบำเพ็ญเต๋าครั้งยิ่งใหญ่นี้ตามพิธีการทั้งหมดแล้วเหล่าเจ้าสำนักทั้งห้าของสำนักเซียนที่ จัดการประชุมจะต้องเรียกปรมาจารย์ของแต่ละสำนักเซียนออกมา ในขณะนั้นไม่มีผู้เข้าร่วมจากสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินเจ้าสำนักเซียนเซียวเหียวเหาเหยาก็รู้สึกผ่อน คลายที่สุดเพราะไม่มีผู้ใดให้เขาเชิญมีสิทธิ์ไม่มากในวังอวีสวีของสำนักบำเพ็ญเต๋าฉานในเวลานี้ มีคนมามากกว่า60คนแล้วส่วนใหญ่เป็นปรมาจารย์ที่มีชื่อเสียงมาช้านานเช่นกวงเฉิงจือ ฉือ จิ้งจืออวิงจืออวิติงเจินเหรินเซียวเหยาซานเหรินและคนอื่นๆตามที่ประกาศนามผู้นำสำนัก ทั้งสองแห่งสำนักบำเพ็ญเต๋าฉานและสำนักเซียนล้วนคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วจึงไม่เข้าใจผิดต่อกันอย่างแน่นอน แต่กลับกันในเวลานี้บรรดาเซียนจากสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียนี้ล้วนไม่รู้จักกัน ในขณะนั้นเจ้าสำนักทั้งสองของสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียและสำนักเซียนต่างก็มีเหงื่อผุดออกมามากมาย โชคดีที่ทั้งสองฝ่ายปรึกษาหารือกันเรียบร้อยแล้วว่าจะรายงานเฉพาะสิทธิ์ที่เป็นทางการของปรมาจารย์จอมปราชญ์เท่านั้น จึงทำให้การดำเนินงานไม่ล่าช้าและสถานการณ์คลี่คลายลงได้บ้าง ในขณะนั้น6ใน12เซียนจีนของวังอวีต่างมาถึงกันแล้วมีศิษย์อีก3คนของปรมาจารย์ จอมปราชญ์ที่ไม่ได้อยู่ใน12เซียนจีน ส่วนที่เหลือทั้งหมดล้วนเป็นศิษย์ในนาม ทางด้านของสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียมีศิษย์หลักของปรมาจารย์จอมปราชญ์เพียง3คน เท่านั้นที่มาถึงและมีอีก3คนที่ยังอยู่ระหว่างทาง เมื่อเจ้าสำนักทั้ง5ประกาศชื่อเหล่าผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหมดแล้วศิษย์ของสำนักเซียนของ3สำนักในพื้นที่ราบลุ่มนี้ก็ทำการคารวะเต๋าผ่านอากาศต่อไป สงหลิงลี่ถามเบาๆว่าพี่ชายบรรดาเซียนเหล่านี้เป็นผู้ใดหรือ1เป็นสี่ฉายาของสี่ยอดหญิงงามของจีนในที่นี้คือชมโฉมเทพธิดาจินหลิงว่างามเลิศล้ำปาน ความงามของสี่ยอดหญิงงามมารวมกันในตัวนางแต่ผู้เดียว ซึ่งในไทยมักจะเรียบเรียงเป็นมัจฉาจมวารีปักสีตกนภาจันหลบโฉมสุดามวลพกละอายนางซึ่งมัจฉาจมวารีชมความงามของไซซี่ปักสีตกนภาชมความงามของหวางจอจินจันหลบโฉมสุดาชมความงามของเตียวเสียนและมวลพกละอายนางชมความงามของหยางกุ้ยเฟย 2. เทพีจินหลิงหรือเทพธิดาจินหลิง 3. เปรียบว่าหากต่อเพลงและเต้นรำด้วยกันได้ย่อมแสดงว่าต่างฝ่ายต่างมิได้มีใจเป็นปรปักษ์ต่อกันก็น่าจะเป็นมิตรถูกคอและคิดไปในทางเดียวกัน ตอนที่170ภาพแผนที่ภูเขาแม่น้ำ 2. ผู้อาวุโสและปรมาจารย์เหล่านี้ล้วนเป็นศิษย์ของปรมาจารย์จอมปราชญ์ซึ่งมีความ สามารถมากมายไร้ที่สิ้นสุดและทรงพลังมหาศาลพวกเขาล้วนเป็นปรมาจารย์ชั้นยอดในใต้ล่าหลี่ฉางโซ่ตอบพลางยิ้มแต่ก็เตือนนางว่าอย่ากล่าววาจาออกไปโดยไร้การยั้งคิดสงหลิงลี่จึงตอบ รับอย่างเชื่อฟังนางย่อมไม่กล้าสร้างปัญหาให้พี่ชายของนางผู้เป็นเทพแห่งท้องทะเลและครึ่งวัน ต่อมาก็มีสามเซียนบินมาจากฟากฟ้าหนึ่งในนั้นมีใบหน้ากลมท้องกลมรอยยิ้มของเขาดูเป็นมิตร จนทำให้ผู้อื่นคิดว่าเขาใจดีมีเมตตาตั้งแต่แรกเห็นเขาเป็นศิษย์ชั้นในคนโตของสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียนักพรตเต๋าตัวเป่า คนทางซ้ายมีใบหน้าที่เคร่งขรึมรูปร่างกำยำแข็งแกร่งและมีเคราเขาเป็นศิษย์ชั้นนอกคนโต ของสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียซึ่งได้เป็นปรมาจารย์ใหญ่อันธพาลจอมโกงในโลกบรรพกาลนี้นามว่า เจ้ากงหมิง ส่วนทางขวามือนั้นเป็นเด็กสาวคนหนึ่งที่ซ่อนเร้นใบหน้าของนางอยู่ในหมู่เมฆเมื่อรายงาน นามของนางพวกเขาก็รู้เพียงว่านางเป็นหนึ่งในสามนภาหนึ่งผู้มีชื่อเสียงเทพธิดาชยงเซียว บรรดาเซียนจากทั้งสองฝ่ายต่างก้มศีรษะให้กันบรรดาศิษย์ด้านล่างล้วนลุกยืนขึ้นและ ทำการคารวะเต่าให้กันและกันทั่วแผ่นฟ้าและผืนดินสว่างไสวไปด้วยแสงเซียนในทันทีและเต็มไป ด้วยชีวิตชีวาอย่างยิ่งยากยิ่งนักที่ทั้งสองฝ่ายที่ยิ่งใหญ่จะมารวมตัวกัน บัดนั้นบรรยากาศของการประชุมก็ได้มาถึงจุดสำคัญแล้วก่อนที่จะเริ่มขึ้น มันยังไม่จบ เมื่อสองเซียนจากทั้งสองสำนักกลับมาที่แท่นสังเกตการณ์บนเกาะอมตะทั้งสองก็มีเสียง หัวเราะดังขึ้นในอากาศอีกครั้ง เมฆบินมาจากขอบฟ้าหยุดอยู่ตรงหน้าของบรรดาเซียนในชั่วพริบตาเดียวดูเหมือนว่าจะมีร่างหนึ่งอยู่ภายในนั้น จากนั้นอัครเต๋าลึกลับและเงียบสงบก็ค่อยๆกระจายออกไปทั่วล่า ใน ขณะนั้นหลี่ฉางโซ่เลิกคิ้วขึ้นทันทีเขาคุ้นเคยกับอัครเต๋านี้อย่างยิ่ง เมื่อมองขึ้นไปเขาก็เห็นร่างเลือนรางกระโดดออกมาจากก้อนเมฆแทนที่จะบอกว่าร่างนั้นกำลังปกคลุมเมฆมันกลับเป็นดั่งเมฆก่อตัวขึ้นเป็นร่างนั้นเสียมากกว่านั่นคือปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่นี้เขาใช้ประการบดบังให้พร่ามัวไปกี่ชั้นหนอ ทันใดนั้นกวงเฉิงจือเป็นคนแรกที่ลุกขึ้นยืนท่ามกลางอากาศก่อนผู้ใดแล้วร้องตะโกนว่า ศิษย์พี่เสวียนตูก็อยู่ที่นี่ด้วยจริงๆหาได้ยากยิ่งที่จะมาในวันนี้ข้าเป็นศิษย์ของสำนักบำเพ็ญเต๋าฉานข้าขอคารวะท่านขอคารวะท่านอาจารย์ลุงใหญ่ผู้คนจากสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียก็ไม่ยอม น้อยหน้าเช่นกันจากนั้นนักพรตเต๋าเป่าก็ร้องตะโกนว่าคารวะศิษย์พี่เสวียนตูพวกเราเป็นศิษย์ ของสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียขอคารวะท่านอาจารย์ลุงใหญ่ 2ขณะนั้นบรรดาเซียนของสามสำนักบำเพ็ญเต๋าท้องฟ้าและเหล่าเซียนที่อยู่บนพื้นดินด้านล่างล้วนทำการคารวะเต๋า ทันทีที่ปรากฏตัวเขาก็กลายเป็นจุดสนใจของผู้คนโดยฉับพลันแค่บัดนั้น ปรมาจารย์ เต๋าผู้ยิ่งใหญ่เสวียนตูหัวเราะลั่นแล้วโค้งคำนับกลับไปในอากาศ ในขณะนั้นปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่หมายมั่นบางอย่างมากขึ้นในใจของเขา คงน่าอายยิ่งนักหากปล่อยให้ศิษย์น้องผู้หนึ่งจัดการกับเหตุการณ์เช่นนี้เพียงลำพังก่อน ใน เวลานั้นที่ริมทะเลสาบหกสำนักเซียนแห่งสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินซึ่งเดิมทีอ่อนแอบัดนี้พวกเขา ล้วนตื่นเต้นเกินกว่าจะบรรยายออกมาได้ ในที่สุดขณะนี้ความตึงเครียดของหลี่ฉางโซ่ก็ผ่อนคลายลง ปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่ก็มาด้วยเช่นกันหลังจากนี้เขาจะทำตามคำแนะนำของปรมาจารย์ เต๋าผู้ยิ่งใหญ่เขาจะซ่อนกายอยู่ในกลุ่มคนและทำตัวเป็นศิษย์น้อยธรรมดา หาใช่อื่นใดไม่ทั้งสามสำนักบำเพ็ญล้วนอยู่ในสถานะสูงสุดแห่งอำนาจในขณะที่ทั้งสำนัก บำเพ็ญเต๋าฉานและสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียซ่อนเร้นความตั้งใจของพวกเขาเอาไว้ เต๋ามีต้นกำเนิดมาจากสามสำนักบำเพ็ญแห่งคุนหลุนและกฎต่างๆจากวังเมฆม่วง ในเวลานี้มีเกาะอมตะจำนวน3เกาะลอยอยู่บนท้องฟ้าสำนักเซียนหลายร้อยสำนักภาย ใต้สามสำนักบำเพ็ญเต๋ารวมตัวกันอยู่ที่ด้านล่างการประชุมแหล่งกำเนิดสามสำนักบำเพ็ญเต๋าจะ เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการที่นั่น แต่เนื่องจากมีปรมาจารย์รุ่นใหญ่จากทั้งสามสำนักบำเพ็ญเต๋าจำนวนมากเกินไปแผนเดิมที เคยวางเอาไว้จึงต้องชะงักงานไปด้วยเช่นกัน ในขณะนั้นสำนักเซียนทั้งห้าที่คอยดูแลเรื่องนี้กำลังจัดการธุระกันอยู่กวงเฉิงจือ หัวหน้า ของ12เซียนจินแห่งสำนักบำเพ็ญเต๋าฉานเป็นคนแรกที่ก้าวออกไปข้างหน้าเขานั่งบนเมฆอย่าง เป็นธรรมชาติและเริ่มเล่าเรื่องที่มาของทั้งสามสำนักบำเพ็ญซึ่งในคราวนี้เขาเริ่มจากจุดเริ่มต้นของ จักรวาลจริงๆเริ่มแรกเขาเล่าว่าหลังจากที่ผานกู่แบ่งแยกสวรรค์และปฐพีปราณวิญญาณของเขาก็แบ่ง ออกเป็นสหาย3คน ต่อมาเขาก็เล่าว่าสหายทั้งสามได้เดินทางไปด้วยกันในโลกบรรพกาลในเวลานั้นพวกเขา สื่อสารกับบรรดาสิ่งมีชีวิตเซียนเทียนและมีความใกล้ชิดกับเต๋าอันยิ่งใหญ่ จากนั้นเขาก็กล่าวว่าตัวเขากวงเฉิงจือเข้าร่วมกับหยวนสื่อเทียนจุนและมีช่วงเวลาแห่ง ความสุขที่เขาใช้เวลาอยู่ในลานเล็กๆในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของสำนักบำเพ็ญเต๋านั่นคือภูเขาคุนหลุน หลังจากกวงเฉิงจือกล่าวจบนักพรตเต๋าตัวเป่าก็ลุกขึ้นยืนเขามีความสุขมากที่ได้พูดคุยถึง ปรมาจารย์จอมปราชญ์ที่เขาต้องทนทุกข์ทรมานจากการถูกดูด่าในอดีต เขายังจำได้ว่าพวกเขาวิ่งไปทั่วอย่างไร้เดียงสาภายใต้ดวงสุริยยามอัสดงนั่นคือส่วนแรก ของการประชุมแหล่งกำเนิดสามสำนักบำเพ็ญเต๋าที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติบรรดาศิษย์ของ ปรมาจารย์จอมปราชญ์จะระลึกถึงช่วงเวลาที่ทั้งรื่นรมและขมขื่นใจ ส่วนที่สองของการประชุมได้ถูกจัดเตรียมไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วเจ้าสำนักเซียนต่างๆได้ อธิบายที่มาและภูมิหลังของสำนักเซียนของพวกเขาตัวอย่างเช่นนักพรตเตาอูหยัวเจ้าสำนักตู้ เซียนกล่าวว่าอาจารย์ของเขาคือตู้เอ้อเจินเหรินซึ่งเขาติดตามมาเป็นเวลานานนอกจากนี้ เขา ยังพูดถึงสาเหตุที่เขาก่อตั้งสำนักในภายหลังสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินมีทั้งหมด6กลุ่มเต๋าและไม่ นานหลังจากนั้นพวกเขาก็เล่าเรื่องราวเสร็จสิ้น แต่เมื่อบรรดาเซียนของสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียและสำนักบำเพ็ญเต๋าฉานเริ่มพูดถึงภูมิหลัง ของตนเองและผู้ใดเป็นบรรพชนผู้ก่อตั้งผู้อาวุโสเซียน3คนบนเกาะอมตะก็แอบทำมุทราอย่างรู้ เพื่อสรุปออกมาไม่นานหลังจากนั้นพวกเขาก็ตระหนักได้เล็กน้อยว่าเมื่อนานมาแล้วพวกเขายัง สอนผู้บำเพ็ญเหล่านั้นด้วย ในขณะนั้นหลี่ฉางโซ่นั่งอยู่ในมุมที่ไม่สะดุดตาขณะมองขึ้นไปยังทิวทัศน์อันงดงามในหมู่ เมฆแล้วรู้สึกสะเทือนอารมณ์ หากในอนาคตไม่มีทันสวรรค์คงจะดียิ่ง แน่นอนว่านั่นเป็นเพียงคำพูดในความฝันลมๆแล้งๆเท่านั้นหลายสิ่งหลายอย่างล้วนถูก กำหนดเอาไว้แล้วและเป็นหลักการที่มนุษย์ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ ทุกสรรพสิ่งในใต้หล้าล้วนผ่านความเจริญรุ่งเรืองและเสื่อมถอยทุกอย่างล้วนมีหลักการของ มันสวรรค์และปฐพีนี้ไม่ยินยอมให้สิ่งมีชีวิตแข็งแกร่งเกินไปหากผู้ใดปรารถนาชีวิตนิรันดร์ก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ ช้าก่อนหลี่ฉางโซ่ร้องคำรามออกมาในใจแล้วตัดการรับรู้ของเขาทันทีขณะที่ซึมซับข้อมูลเชิงลึกที่มี อยู่เงียบๆและกักเก็บเอาไว้ในใจของเขา อีกไม่นานเขาก็จะไม่อาจควบคุมจิตอริยะของเขาได้ยิ่งไปกว่านั้นมันจะช่วยให้เขาทะลวง ผ่านขอบเขตพลังเล็กๆไปได้อย่างแน่นอน ช่างอันตรายยิ่งนัก เมื่อได้เรียนรู้จากกรณีของหลิงเอ๋อหลี่ฉางโซ่ย่อมต้องระมัดระวังอย่างแน่นอน อย่าคิดมากหลี่ฉางโซ่ถอนหายใจอย่างโล่งอกและยังคงฟังบรรดาเซียนของสามสำนักบำเพ็ญเต๋าพูด คุยถึงเรื่องในอดีตต่อไปหลี่ฉางโซ่ก็รู้สึกว่าการประชุมครั้งนี้ค่อนข้างมีความหมายหากดำเนินไปเช่นนี้สำนักเซียน ของสามสำนักบำเพ็ญเต๋าย่อมจะมั่นคงยั่งยืน ทว่าตามที่หลี่ฉางโซ่คาดไว้ในไม่ช้า ส่วนของการต่อสู้จะมาถึงพร้อมด้วยวิธีการไม่คาด คิด เหล่าผู้อาวุโสของทั้งสามสำนักบำเพ็ญเต๋าอยู่ที่นั่นมีบรรดาศิษย์มากมายเกินไปที่ยังไม่ บรรลุเซียนและไม่อาจต่อสู้กันเองได้ ในขณะนั้นอวินจงจือผู้เป็นเซียนจีนของสำนักบำเพ็ญเต๋า ชานและฝูเต๋อเซียนจีนปรมาจารย์นักหลอมเครื่องมือผู้ยิ่งใหญ่แห่งบรรพกาลซึ่งเป็นที่รู้จักกันใน สมญานามจอมลอกเลียนแบบแห่งโลกบรรพกาลอันดับหนึ่งก็ยืนขึ้นพร้อมถือตะกร้าดอกไม้ออก มา เซียนชราหยิบสมบัติวิญญาณโฮเทียนออกมาซึ่งเป็นภาพวาดแผนที่ภูเขาแม่น้ำสาม ใน ภาพวาดนี้มีโลกเล็กๆนับพันและมีสมบัติเล็กน้อยหลายร้อยชิ้นที่อวินจงจือสร้างขึ้นมาอย่างไม่ ตั้งใจบรรดาเซียนหลายร้อยคนจากสำนักบำเพ็ญเต๋าเจียบินหนีไปพร้อมจับกลุ่มสัตว์ดุร้ายและใส่เข้าไปในภาพแผนที่นั้น สำนักเซียนทั้งห้าที่รับหน้าที่จัดงานได้กำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้เช่นกันว่าในวันนี้เฉพาะศิษย์ น้องที่มีอายุไม่ถึง200ปีจึงจะเข้าไปในภาพแผนที่นั้นได้และผู้ที่ทำผลงานได้ดีก็จะได้รับรางวัล ชิ้นเยี่ยมตอบแทนมากมาย หลังจากนี้หากเขายืนขึ้นเขาก็จะถูกดูดไปอยู่ในภาพแผนที่ภูเขาแม่น้ำ ดังนั้นเจ้าสำนักและผู้อาวุโสของสำนักเซียนต่างๆจึงชี้แนะแก่บรรดาศิษย์ของพวกเขาทันทีที่เหล่าศิษย์ครึ่งหนึ่งยืนขึ้นก็ถูกลำแสงที่พุ่งออกมาจากภาพวาดแผนที่กวาดเข้าไปในขณะที่หลี่ฉางโซ่ยังคงนั่งนิ่งอยู่ที่นั่นอย่างมั่นคงปานไทซานสี่ เขาย่อมไม่ได้ทำให้สำนักตู้เซียนต้องอับอาย ทว่าในขณะนั้นเซียนบนเมฆคนหนึ่งก็แย้มยิ้มพลางสะบัดนิ้วพลิ้วไหวทำให้หลี่ฉางโซ่พลัน รู้แจ้งในใจและมันก็ควบแน่นขึ้นกลายเป็นถ้อยคำเดียว ไปหลี่ฉางโซ่ขมวดคิ้วด้วยความวิตกเล็กน้อยแต่ก็ทำตามคำสั่งสอนของปรมาจารย์จอม ปราชญ์อย่างเชื่อฟังโดยไม่ลังเลใดๆพลางเรียกเสี่ยวสงสงห้าที่อยู่ข้างๆเขาทันใดนั้นทั้งสองคนก็ยืนขึ้นพร้อมๆกันเป็นผลให้ปรมาจารย์เต่าผู้ยิ่งใหญ่เสวียนตูที่อยู่บนก้อนเมฆพลันกระพริบตาทันที ที่เห็นว่ามีหอคอยเหล็กหกอยู่ข้างๆหลี่ฉางโซ่แล้วจู่ๆสีหน้าของปรมาจารย์เต๋าผู้ยิ่งใหญ่ก็ดูแปลกไปเล็กน้อย ฉับพลันนั้นก็มีลำแสงสีทองสาดส่องมาแล้วดึงหลี่ฉางโซ่และสงหลิงลี่เข้าไปในภาพวาดอย่างกระทันหันในขณะที่เซียนจินอวิงจือฝูเต๋อจินเซียนแห่งสำนักบำเพ็ญเต๋าฉานผู้ควบคุมภาพแผนที่นั้นพลันขมวดคิ้วขึ้นเล็กน้อย ไฉนศิษย์น้อยสองคนแห่งสำนักบำเพ็ญเต๋าหยินเหล่านี้จึงหนักยิ่ง 1. เทพธิดาแห่งสามนภาหรือซานเซียวเซิ่งหมู่หรือบางทีก็เรียกขานเป็นซานเซียวเหนียงเนียงหรือสุภาพสตรีแห่งสามดาวประกอบด้วยเทพธิดาอวินเซียวเทพธิดาฉยงเซียวและเทพธิดาปี้เซียว 2. เป็นการคารวะปรมาจารย์เต๋าเสวียนตูและไปถึงบรรพชนไท่ชิง ดังนั้นสรรพนามที่ใช้เรียกขานจึงมีสองครั้งที่แตกต่างกัน 3. หมายถึงภาพแผนที่โลกหรือแผนที่สมบัติที่มีสภาพแวดล้อมทั้งหมดทั้งภูเขาแม่น้ำว่ากันว่าเป็นของเทพีนีวา 4. ภูเขาใหญ่ 5. หมายถึงสงหลิงลี่ในภาษาจีนสงแปลว่าหมีหรือเรียกเป็นฉายาว่าหมีน้อย ซึ่งสอดคล้องกับร่างใหญ่ของสงหลิงลี่อีกด้วย 6. หมายถึงสงหลิงลี่สตรีน้อยร่างกำยำ